มาเลยครับ วันนี้ขอนำเสนอเมนู แกงผักหวานเห็ดนะครับ ไม่มีไข่มดแดง มาเปิดดูเลยครับ ว้าว นี่ฮะ แกงผักหวานเห็ดครับ ปลาร้านัวๆไป มีลูกโดดด้วย นี่นะ แล้วก็ผักหวานมีบวบ มีมัน อ๋อไม่ใช่ ฟักทองนะครับ แล้วก็เห็ด เห็ดโคนและเห็ดอันนี้ครับ อ่ะ มาดูฮะ ผักหวานเรานี่ก็ เน้นๆเลยฮะ สี่กรัม สี่กรัมมือฮะ แต่ว่าเด็ดไปก็ ก็ได้ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทั้งหมด แต่ว่า โอ้โห ดูฮะ เน้นๆฮะ เน้นๆ อื้อหือ อดใจไม่ไหว อยากจะตักมาซดเหลือเกิน อ่า นี่แบบ ถ้าได้ไข่มดแดงนะ แลมเลยฮะ โอเคฮะ ขออนุญาตไปรับประทาน อืม สุดยอดฮะ เยี่ยม แกง ผักหวานเห็ดนะครับ นี่ ใส่ผักหวานไปสี่กรัมเลย ตักมาดูสิ นี่ฮะ มาเลยฮะ ลองชิมดูครับ เอาเห็ดหน่อยฮะ เอาเห็ด นี่ เต็มเต็มคำไปเลยครับ พร้อมฮะ สักคำนะฮะ พร้อม อืม ผักหวานแน่นมาก กินไม่หมดคำนะฮะ ก็ จัดไปฮะ อีกคำหนึ่ง อืม แน่น ผักหวานแน่น อร่อย หอมมาก นะฮะ ซดน้ำ อืม แซ่บ แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ ฮะ ผักหวานฮะ แกงเห็ดผักหวาน